หลอนทุกคืน ที่หมู่บ้านห่างไกลแห่งหนึ่ง มีเรื่องเล่าถึงศาลร้างที่ตั้งอยู่กลางป่าลึก ผู้คนในหมู่บ้านต่างเล่าลือกันว่า ศาลนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อบูชาวิญญาณของยายบัว หญิงชราที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดในอดีต เธอถูกลงโทษอย่างโหดเหี้ยมและเสียชีวิตในป่าที่ศาลนี้ตั้งอยู่ ชาวบ้านเชื่อกันว่าวิญญาณของเธอเต็มไปด้วยความเคียดแค้นและไม่ยอมไปเกิด โดยวิญญาณยายบัวจะคอยหลอกหลอนทุกคนที่เข้าใกล้ศาลนี้ มินและต้า คู่รักที่หลงใหลเรื่องราวลี้ลับ จึงตัดสินใจจะไปสำรวจศาลในคืนพระจันทร์เต็มดวง ในคืนพระจันทร์เต็มดวง มินและต้าตัดสินใจเดินทางเข้าป่า บรรยากาศรอบตัวเงียบสงัด มีเพียงเสียงแมลงและลมที่พัดผ่าน พวกเขาเดินตามเส้นทางในป่ามืดจนกระทั่งพบศาลร้าง ศาลนั้นเต็มไปด้วยเถาวัลย์และร่องรอยผุพัง แสงจันทร์ที่ส่องลงมาผ่านต้นไม้ทำให้เห็นภาพศาลที่ดูเงียบสงัดและน่าขนลุก เมื่อพวกเขาเข้าใกล้ศาล มินเห็นเครื่องบูชาเก่าๆที่ยังวางอยู่บนแท่นบูชา มีทั้งจานและผ้าเก่าที่เปื่อยผุพัง ขณะที่พวกเขาสำรวจรอบๆศาล ตาก็เริ่มได้ยินเสียงกระซิบเบาๆเหมือนมีคนกำลังเรียกชื่อเขา พวกเขาหันมามองรอบตัวและรู้สึกถึงสายตาที่จ้องมองพวกเขาจากเงามืด ขณะที่ทั้งสองกำลังหันหลังจะเดินกลับไป เสียงกระซิบดังขึ้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ และเงาของยายบัวในชุดไทยเก่าปรากฏขึ้นในเงามืด ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าและความโกรธที่แฝงไปด้วยความเคียดแค้น มินและต้ารู้สึกเหมือนถูกสะกดจิต ไม่สามารถขยับตัวได้ ยายบัวเริ่มค่อยๆเดินเข้ามาใกล้และยื่นมือมาหา ทำให้ทั้งคู่รู้สึกถึงความเย็นยะเยือกจับจิตใจ มินและต้ารีบรวมพลังหนีออกจากศาลร้าง แต่เสียงหัวเราะเย็นเยือกของยายบัวดังตามหลังพวกเขา พวกเขาวิ่งไปจนถึงขอบป่าและหันกลับไปมอง เห็นเงาของยายบัวที่ยืนมองตามจากหน้าศาล พร้อมกับรอยยิ้มที่น่ากลัว ทั้งคู่สาบานว่าจะไม่กลับไปยังศาลร้างแห่งนี้อีกเลย จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องศาลร้างแห่งป่าดำ ฝากทุกคนกดไลค์ คอมเมนต์ใต้คลิป และฝากกดติดตามหลอนทุกคืนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ